พระเณรวัดพญาภูเร่งบรรจุกระสอบทราย รับมือพายุวิภาหวั่นน้ำท่วมเสนาสนะ พระราชศาสนาภิบาลเจ้าอาวาสวัดพญาภูพระอารามหลวงและเจ้าคณะจังหวัดน่านนำพระภิกษุสามเณรร่วมบรรจุกระสอบทรายเพื่อทำแนวป้องกันน้ำท่วมรอบวัด เตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนักจากอิทธิพลพายุโซนร้อนวิภาที่คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อจังหวัดน่านในช่วง 2-3 วันนี้การดำเนินการดังกล่าวเพื่อป้องกันความเสียหายต่อเสนาสนะและโบราณสถานภายในวัดหากเกิดน้ำหลากเข้าท่วมโดยพระราชศาสนาภิบาลเปิดเผยว่าได้มอบนโยบายให้วัดต่างๆในจังหวัดน่านเร่งประเมินความเสี่ยงและจัดเตรียมมาตรการรับมือเบื้องต้นส่วนวัดที่ไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่มีศักยภาพพร้อมสนับสนุนได้รับมอบหมายให้เตรียมจัดตั้งศูนย์อพยพหรือโรงครัวพระราชทานตามโครงการพระช่วยโยมเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในยามปกติญาติโยมอุปถัมภ์พระสงฆ์เพื่อสืบพระศาสนายามเกิดภัยพิบัติพระสงฆ์ต้องตอบแทนด้วยการแบ่งเบาภาระญาติโยมพระราชศาสนาภิบาลกล่าวเทศบาลเมืองน่านเร่งซ่อมพนังกั้นน้ำจุดเสี่ยงขณะเดียวกันนายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านเปิดเผยว่าเทศบาลเร่งซ่อมแซมแนวพนังกั้นน้ำที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำหลากครั้งก่อนโดยเฉพาะจุดบ้านหัวเวียงเหนืออำเภอภูเพียงซึ่งเป็นแนวรอยต่อเข้าสู่เทศบาลเมืองพร้อมนำถุงทรายขนาดใหญ่หรือว่าบิ๊กแบ็กเสริมจุดอ่อนเพื่อป้องกันน้ำไหลทะลักเข้าสู่พื้นที่ชุมชนผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเสริมแนวป้องกันในพื้นที่เสี่ยงรวมถึงเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักในเขตภูเขาสูงตอนบนของจังหวัดสถานการณ์ฝนระดับน้ำยังไม่น่ากังวลแต่เฝ้าระวังใกล้ชิดข้อมูลล่าสุดพบกลุ่มฝนปกคลุมหลายพื้นที่ในเขตตอนเหนือของจังหวัดเช่นอำเภอเฉลิมพระเกียรติทุ่งช้างปัวสองแควและท่าวังผาขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำน่านยังไม่วิกฤตนะคะที่อำเภอท่าวังผาระดับน้ำนั้นอยู่ที่ 2.20 เมตรต่ำกว่าตลิ่ง 2.60 เมตรและที่อำเภอเมืองน่านอยู่ที่ 1.93 เมตรต่ำกว่าตลิ่ง 3.18 เมตรอย่างไรก็ตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องพร้อมแจ้งเตือนประชาชนให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐตลอด 24 ชั่วโมง
สั่ง วัดที่บอก เจอภาวะน้ำท่วม ตั้งเป็นศูนย์ ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนเหมือนปีที่ผ่านมาสำหรับวันนี้เนี่ยมันจะต้อง หับน้ำเต็มๆณตอนนี้ก็เลย นำพาเน้นหามาตรการป้องกันบ่ให้น้ำเข้าวัดก่อน นะเพราะว่าวัดนี้จะเจอก่อน แล้วถึงจะไป น้ำถึงจะล้นไปวัดภูมินทร์วัดมิ่งเมือง นะ สำหรับมาตรการช่วยเหลือประชาชนก็จะต้องมอบหมายให้วัด ที่บ่ถูกน้ำท่วมอย่างวัดพระธาตุตั้งกั้มวัด มิ่งเมือง ที่บ่ถูกน้ำท่วมเนี่ย จะต้องช่วยเหลือเป็นเบื้องต้นก่อน
กัลยาสองเมืองแก่น ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดน่าน ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน